มื้อนี้มาติดตามแม่ใหญ่สำรวยเด้อพี่น้องเอ้ย มาตัดหญ้าแต่เช้าเด้มื้อนี้ นี่ตัดกองไว้เต็ม บาดนี้ก็สิขนขึ้นรถหญ้าในป่าอ้อยพี่น้องเอ้ย นี่บ่ต้องสงสัยเด้อว่าไฮ่อ้อยแม่ใหญ่สำรวยพ่อใหญ่ภูวเดชเป็นหยังจั่งมันฮกแท้ เพิ่นเอาไว้ให้งัว เพิ่นเลี้ยงงัว นี่เครื่องมือลาว เกือบเต็มรถแล้วพี่น้อง อ้อยก็แล้งๆ มันก็บ่งามปานใดดอก ได้บ่ได้ก็ซ่างมันเถาะ เอาไว้ให้เลี้ยงงัว ให้เพิ่นได้กินอิ่มกินเต็มแน่คุณงัวก็ได้ ฝนก็บ่พอสิมีน้ำ ปลูกหญ้าไว้ก็เกิดระโดยระดด เกิดสั่น เกิดห่างๆ บรรยากาศยามเช้าแดดออกจ้าออกจ้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่างขึ้นไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่เนาะตา ยาวยัง บ่ พ่อใหญ่ภูวเดช แบก แบกขึ้นรถ คนแบกเก่งแล้ววะ แล้วคุยสรรพคุณแล้วอีก เหี่ยวกับบ่วิด ผา <laughs> เออ สิขี้คุยอีก <laughs> เลี้ยงแต่งัวหลาย มาติดตามแม่ใหญ่สำรวยพาเพลินแชนแนลเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดแต่เช้าได้ตัดหญ้าเรียบร้อย โอเค